อีกองค์หนึ่งก็คือ ปริยัติของพระขีณาสพคือพระอรหันต์ อย่างเช่นพระสารีบุตรบรรลุอรหันต์แล้ว พระโมคคัลลานะบรรลุอรหันต์แล้วพวกนี้ เรียกว่าพระเรียกว่าปริยัติ คือสุดจากระยะวิยะของท่านเรียกว่าปริยัติของพระขีณาสพ เรียกว่าภัณฑาคาริปริยัติ พวกนี้คือพวกที่รักษาเรียนคลัง คลังคือสมบัติของผู้เจ้าเนี่ยรักษาไว้ มันมันถึงมาถึงเราไง พระอรหันต์ที่ท่านรักษามา กลุ่มนี้เรียกว่าปริยัติ เรียกว่าพันพันธาคานิ ปริยัติคือเหมือนพระนนท์ พระนนท์เนี่ยเปรียบเสมือนผู้รักษาเรียนธรรมของพระราชา คือผู้ที่แล้ว คือผู้ที่ทรงจำพระธรรมวินัยของพระเจ้านั่นเนี่ยเรียกว่าพันธาคานิปริยัติ ไม่ได้ปรารถนาลาภสักการะแล้ว ไม่ได้ปรารถนาให้บริษัททั้งหนีมารู้จักมาสรรเสริญอะไรพวกนี้ ไม่ต้องทำหญิงกับวาที่ปัญญาอะไรพวกนี้ คือจบจบจิตแล้วก็เลยต้องรักษาเพื่ออะไรเพื่อรุ่นหลังรุ่นหลังเนี่ย ยิงอยู่ ทุกขสัจจะที่ยังไม่กำหนดรู้ สมุทัย สัจจะที่ยังละไม่ได้ มรรคสัจจะที่ยังไม่ได้เจริญ หรือนิโรธสัจจะที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ย่อมไม่มีแก่พระขีณาสพนั้นด้วยว่า พระขีณาสพนั้นกำหนดรู้ขันธ์แล้ว แปลว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ว่าที่ไม่ว่าแห่งหนตำบลไหน ที่ที่เรียกว่า อยากเป็นที่ตั้งของมวลที่ได้เนี่ยพระอรหันต์เนี่ยกำหนดรู้หมดแล้ว แต่ท่านพูดสั้นๆว่ากำหนดรู้ขันธ์แล้วก็คือกำหนดหมดแล้ว ละกิเลสได้แล้วก็คือจบแล้ว จะเริ่มมรรคแล้วก็คือจบจิตแล้วทำให้แยกหมดแล้วก็คือบรรลุถึงที่หมายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเล่าเรียนพุทธวจนะ จึงเล่าเรียนเป็นผู้ทรงแบบแผน เพื่ออะไรเพื่อที่จะ อย่างเช่นพระอุบาลีเนี่ย ก็เพื่อที่จะแบบแผนให้พระให้มีพระวินัยธร มาเรื่อยๆจนถึงยุคเราเนี่ย พระธรรมกถึกก็สอนพระอยู่อย่างเงี้ย สอนอีทานิกายอังคุตตรนิกายสังยุตตนิกายพวกนี้ สอนมาจนกระทั่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นมาพวกนี้เรียกว่าเรียกว่า ทรงแบบแผนไว้รักษาประเพณี อนุรักษ์วงของผู้เจ้าไว้ ดังนั้นปริยัตินั้นของท่านจึงชื่อว่าภัณฑาคานิปริยัติ ถามว่าว่าเมื่อพวกภัณฑาธุระ ไม่สามารถจะอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ในเพราะ ถากาภัยเป็นต้น ปุถุชนในเมื่อไม่ลำบากด้วยที่หงายยาเองเล่าเรียนด้วยที่ว่าขอ พระพุทธขอพระพุทธเจ้าที่ไพเราะยิ่งอยากหนุนเหนือไป เราอยากดำรงแบบแผน อยากรักษาประเพณีไว้ ปริยัติของปุถุชนนั้นเนี่ยเป็นภัณฑาคานิปริยัติหรือ ไม่เป็น อันนี้อันนี้ท่านท่านยกอัวมาว่า มันอาจจะมีบางยุคบางสมัยที่แบบว่า ข้าวยากบางแพง อาหารหาได้ยากนะเนี่ย แล้วภิกษุกลุ่มหนึ่งก็เลยมีความคิดว่า เรียนเพื่อที่จะรักษาอะไรไม่ให้ ไม่ให้สูญหายไป ท่านก็เลยถามว่าการเรียนแบบนี้ของปุถุชน เป็น เป็นเป็นพวกพันพันธาคานิไหมท่านท่านบอกว่าไม่เป็น ถามต่อไปว่าเพราะเหตุใดตอบว่าเพราะความที่ตนไม่ได้ตั้งอยู่ในฐานะเล่าเรียน แปลว่าอะไร ยิงอยู่ที่ว่า ปริยัติของปุถุชนเป็นอรคัทะว่าง เป็นนิ ถะระยะว่าง ปริยัติของพระเถระทั้งเจ็ดเป็นนิถะ ระยะอย่างเดียว ปริยัติของพระเถระหกเป็นพันธาคานิปริยัติเท่านั้น แต่ในที่นี้ท่านประสงค์เอา นิถะระยะปริยัติ อันนี้ แบ่งแบ่งได้สามกลุ่มคือว่า พวกอารักขะปริยัติเนี่ยคือของปุถุชน ทั้งหมด นะ อันที่สอง พวก นิถาระปริยัติอันนี้คือพวก เสขะทั้งเจ็ด เสขะทั้งเจ็ดก็คือหนึ่งโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหันตมรรค เรียกว่าเรียกว่าปริยัติของของเสขะ ถ้าอรหันตผลปั๊บ เป็น <coughs> เป็นพันธาคานิทันที แบ่งแบ่งกลุ่ม อย่างเช่นพันนีอ่านอ่านเยอะๆยังไม่ใช่อริยะอย่างเงี้ยนั่นแหละก็ยังเป็นอรหันต ปริยัติ ยังไม่ยังไม่ให้กลุ่ม นี้นี้นี้ นี้จากคาระ ฮะ
อืม ยัง ยัง อ๋อ
ถ้ามาวันนี้ถ้ามาวันนี้ไม่เหมือนเดิม เหมือนเดิมมันเป็นไม่เป็นค่ะ
จริงการการศึกษาปริยัติก็มีทั้งทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดี <laughs> ส่วนดีก็คือนำมาปฏิบัติ ส่วนไม่ดีก็เพื่อ